ครับ
พูดถึงเรื่องหวยเกษียณหลายคนบอกว่ากลายเป็นนโยบายมอมเมาพนัน เรื่องพนันนะคุณพูดเลย
ถ้าเรื่องพนันเนี่ยผมกับเพชรจ้ามาเถอะ
<laughs> ไหนลองเล่าสิเรื่องนี้เป็นไงคะ
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนถ้าผมเล่าไม่ดีคุณซานิแก้ให้นะ
จ้ะ ได้เดี๋ยว ได้เลยเดี๋ยวพี่เสริมให้
ครับเพราะว่าคุณเนี่ยรู้เรื่องเยอะกว่าผมนะครับมาดูนโยบายหวยเกษียณของพรรคเพื่อไทยกันหน่อยนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็เปิดตัวมาได้รับความสนใจไม่ใช่น้อย
<laughs> ค่ะ จ้ะ
นะครับเพราะคนที่ทำงานอิสระหรือว่าแรงงานนอกระบบเนี่ยสามารถซื้อสลากตัวนี้
อืม อืม
ลุ้นรางวัลได้ ฟังนะครับแต่ถ้าไม่ถูกเขาบอกว่าเงินที่เรานำไปซื้อหวย
อืม
ก็จะถูกเก็บเป็นเงินออม
ค่อยๆฟังไปนะ
นะฮะและสามารถถอนได้ตอนอายุ
ค่ะ อืม
60เรียกว่าถูกใจนักเสี่ยงโชคเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนจะมีแต่ได้กับได้ แต่ล่าสุดทางนิด้าโพล
ค่ะ
ได้เผยผลสำรวจเกี่ยวกับการออมเงินหวยเกษียณจากประชาชนที่มีอายุ
อืม
18 ปีขึ้นไป
อืมอืม
จำนวน 1,300 คนพบว่า ประชาชนส่วนใหญ่
อืม
ไม่เห็นด้วย
ค่ะ
และไม่สนใจ
อืม
มองว่านโยบายนี้นะครับมอมเมาให้ประชาชน
อืม
เสพติดการพนัน
อืม
และไม่ครอบคลุมทุกกลุ่มอาชีพ
กลุ่มอ่ะ นี่ไง
นะครับ
อืม
เขาบอกว่าการออกหวยเกษียณเนี่ยจะออกโดยกองทุนการออมแห่งชาติ
ค่ะ
ชื่อย่อกอช.
ค่ะถูกต้อง
ประชาชนร้อยนะฮะร้อยละ 46.34 ไม่สนใจเลย
อืม
นะครับลองลงมาร้อยละ 21.07 ค่อนข้างสนใจ
ค่ะ
ร้อยละ 17.02 ไม่ค่อยสนใจ
อืมอืม
ร้อยละ 15.42 สนใจมากนี่ติดการพนันพวกนี้นะครับและร้อยละ
อืม
0.15 ไม่ตอบกับไม่สนใจ
จริงๆจะพูดว่าเป็นเรื่องติดพนันก็ไม่ถูกคือบางคนเขามองว่าพอ
ชอบเสียงชอบเสียง
เขาเห็
ขอโทษ
นนโยบายเนี้ยเขายังไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรแต่เขาคิดว่าเอ้ยมันมีแต่ได้กับได้ถูกไหมเพราะเราบอกแล้วว่าพอคุณเอาเงินเข้าไปออมอันนี้พี่อธิบายทีเอาเงินเข้าไปออมปุ๊บ คุณได้แล้ว60คุณ60คุณได้เงินที่คุณออมไปแน่นอน
ตอนอายุ60
ตอนนี้60คุณไม่ต้องไปกังวลอะไรแล้วคุณก็สามารถที่จะนำเงินเนี่ยไปซื้อหวยได้อีกแล้วถ้าคุณถูกคุณได้รางวัลอีกเอ๊ะมันก็มีแต่ได้กับได้นี่
แต่ผมงงอ่ะพี่ผมงงอ่ะ
มันมีแต่ได้กับได้
ผมงงว่าเราจะได้คืนยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงนโยบายเขายังไม่ออกมาละเอียดคือเขาแค่พูดโปรยมาเพราะโปรยมาคนตาวาวแล้วเฮ้ยแบบสนใจ
เพราะว่าทุกวันนี้เวลาเราซื้อปุ๊บเราเสียนี่คือเสียเลย
ใช่ถูกต้อง
แต่นโยบายนี้บอกว่าถ้าเสียแล้วปุ๊บเงินที่ซื้อไม่หายนะ
ไม่หาย
60ได้คืนนะจ๊ะ
เดี๋ยวหนูได้60ตอน60หนูได้คืนถูกต้อง
ได้คืนนะจ๊ะ นะครับเรียกว่าเกินครึ่งนะครับที่ประชาชนเนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจกับนโยบายนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
มาดูกันหน่อยนะครับว่าประชาชนเนี่ยเขาคิดเห็นกันว่ายังไง
อืม
กับการจำหน่ายหวยเกษียณ
อืม
ที่บอกว่าจะเป็นการส่งเสริมการออมเงินนี่ส่งเสริมการออมเงินนะครับร้อยละ
ค่ะ ค่ะ
30.99 เขาบอกว่าไม่เห็นด้วยเลย
อืมอืม
โดยให้เหตุผลว่าเพราะเป็นการมอมเมาให้ประชาชนเนี่ยเสพติดการพนัน
อืม
หวยเกษียณไม่ครอบคลุมทุกกลุ่มอาชีพ
ค่ะ
ร้อยละ 26.34 เห็นด้วยมาก
อืม
เพราะเป็นทางเลือกการออมที่น่าสนใจ
อืม
เป็นการออมด้วยลุ้นรางวัลด้วย เป็นการออมเงินไว้ใช้ในอนาคตได้
ค่ะ อืม
ร้อยละ 25.80 บอกว่าค่อนข้างเห็นด้วย
อืม
เพราะเป็นแรงจูงใจในการเก็บออมให้แก่ประชาชน
อืม
สามารถซื้อหวยแบบออนไลน์ได้ทำได้สะดวก
อืมอืม
และร้อยละ 16.87 ไม่ค่อยเห็นด้วย
อืม
เพราะระยะเวลาที่จะสามารถถอนเงินได้เนี่ยยาวเกินไป
อืม พี่อยู่ในกลุ่มนี้พี่กลัวตายก่อน
ผมก็ว่า เชื่อไหมพี่ในเอาผมกล้าพูดเลยนะผมพี่ซานิพี่เพชรจ้า พี่พศเนี่ย ต้องมีคนตายก่อนคนหนึ่ง
<laughs> เฮ้ย
แต่พศรอดแล้วพอพศเกินแล้ว
พ้นเกิน60 ไปแล้ว
พศเกินแล้วพศเกินแล้ว
ก็คือหลายคนบอกแต่ว่าตอนเราไม่แน่ใจนะเพราะเราเคยอ่านนโยบายเนี้ยเขาบอกว่าเหมือนแบบตัวเลขหมายถึงว่าหวยที่เราจะซื้อเนี่ยมันไม่ได้ซื้อแค่ตัวเลขเดียวนะก็คือสามารถซื้อได้หมดเลยเขาเลยคิดว่าเอ้ยไอ้คนที่ไม่เห็นด้วยส่วนใหญ่เขาเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นการมอมเมาคือเป็นการพนันล้วนๆเลย
หรอ แล้วหลักการมันคือไงพี่เหมือนเราฝากตังค์เหรอหรือไงไม่รู้
ก็เนี่ย อย่างนี้เดี๋ยวพี่จะอธิบายเพราะว่าเขาบอกว่านโยบายนี้มันเป็นเหมือนนโยบายฉาบฉวยเรื่องนี้นะคะคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลเนี่ยรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเขาออกมาพูดถึงผลสำรวจนี้เหมือนกันเขาบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่สนใจนโยบายหวยเกษียณเป็นเพราะว่าเขาอาจจะเข้าใจรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างน้อยคือเหมือนเป็นนโยบายที่โปรยมายังไม่บอกรายละเอียดเยอะเพราะว่าโครงการนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนที่ศึกษาอยู่และเป็นอีกครั้งที่รัฐบาลเนี่ยมีนโยบายออกมาแต่ว่าไม่ได้ศึกษาอย่างครบถ้วนรอบด้าน
อืม ครับ
ไม่พร้อมที่จะเปิดเผยรายละเอียดให้กับประชาชนทำให้การแคมเปญหรือการทำความเข้าใจกับประชาชนเนี่ย
อืม
การประชาสัมพันธ์เนี่ยมันยังน้อยอยู่ประชาชนก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยยังไงนิด้าโพลมันเลยออกมาแบบนั้นซึ่งคุณไหมเขาบอกต่อว่าพอพูดถึงคำว่าหวยเนี่ยใช้ในเวลาเกษียณอาจจะเกิดความถกเถียงในสังคมว่ารัฐบาลจะต้องสื่อสารกับประชาชนมากกว่านี้ไหมเพราะว่าบางคนไม่เข้าใจหรอกคำว่าหวยก็คือการเล่นพนันถูกไหม
ครับ อืม ครับ
กับการออมเงินเนี่ยมันต้องแยกกันนะมันแยกกันนะและส่วนหนึ่งเนี่ยประชาชนเขายังไม่มีความสนใจเพราะอะไรเพราะว่ารายได้เขามันน้อย
มันแยกกัน อืม
เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีอาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตหลังเกษียณจริงๆและเมื่อถามว่าประชาชนเนี่ยอาจจะมองว่าไม่คุ้มหรือเปล่านั้นต้องไปดูรายละเอียดว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะเอาเงินในส่วนนี้ไปลงทุนแทนเราออกดอกออกผลได้มากมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดว่าเริ่มเก็บตั้งแต่อายุยังน้อยมันอาจจะได้
ครับ อืม อ่า
แต่มันเริ่มเก็บอายุไปปลายแล้วอ่ะมันจะได้ยังไงอ่ะถูกไหมสมมติเรามารู้นโยบายเนี้ยอายุไป55แล้วอ่ะเท่ากับอีก 5ปีถูกป่ะ
อืมอืม อีก5 ปีเอง อืม
เราออมได้เท่าไหร่เท่าเดิมแล้วก็เก็บตังค์ของเราดีกว่าไหม
อ่า
ซึ่งอาจารย์อุ๋ยประพฤติฉัตรประภาชัยนะคะนักวิชาการด้านกฎหมายแล้วก็อดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครบางกะปิพรรคประชาธิปัตย์แสดงความเห็นว่าหวยเกษียณเนี่ยไม่ได้ต่างจากสลากออมสินหรือว่าธกสเลย
ครับ
แถม2สลากนั้นนะได้เปรียบกว่าด้วยเพราะว่าถอนออกมาได้พร้อมดอกเบี้ยและคุณไม่ต้องรอด้วยนะว่าอายุคุณจะต้องถึง60หรือเปล่า
อืม จ้า
แต่อันนี้คือมันต้องรอไงเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคือไม่ใช่คนไทยไม่รู้จักออมเงินนะคุณผู้ชมแต่ไม่เหลือเงินที่จะออมมากกว่าเพราะจากสถิติสัดส่วนหนี้ครัวเรือนเนี่ยสูงมากซึ่งการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาไปพึ่งพวกอะไรหนี้นอกระบบซะเยอะ
ครับ อืม อืม โอ้โห
คือเงินแทบจะไม่พอใช้อยู่แล้วถูกต้องเงินไม่พอใช้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลควรจะต้องทำตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของหวยเกษียณหรอกแต่ทำยังไงก็ได้คุณหาทางเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้กับประชาชนดีกว่าไหม
ดอกเบี้ยก็น้อย สมัยเนี้ย อืม
ให้รายได้เนี่ยมันมีมากกว่ารายจ่ายแล้วก็ช่วยประชาชนเนี่ยมีเงินเหลือแล้วก็มาเก็บออมดีกว่ามากที่กว่าจะไปกระตุ้นว่าคุณต้องไปออมเนี่ยใช้เรื่องหวยเกษียณนะอันนี้คืออาจารย์อุ๋ยเขาวิเคราะห์ออกมาแบบนี้นะคะ
นะครับ
แล้วคุณผู้ชมเห็นยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะเพราะว่า
อ้าวคอมเมนต์ก็ได้
หลายคนก็ชอบหลายคนก็รู้สึกว่าไม่เสียหายอะไรเพราะว่าตอนนี้อายุสัก30 40
พี่นี่มีคนคอมเมนต์บอกว่ามันคือการขอยืมเงินจากประชาชนมาหมุนก่อนนี่เอง
ออมไป อ้าว
นะไม่รู้จริงไหมนะ
เขาคอมเมนต์เหรอเขาคอมเมนต์เหรอ
คน ประชาชนคอมเมนต์นะครับผมไม่ได้อ่านเองนะครับมีนะครับชื่อคุณไม่กลัวใครโรงเรียนบ้านม่อนปิ่นนะครับ
<laughs> ไม่ต้องไปอ่านชื่อเขาสิ
ไม่ใช่ เดี๋ยวเขาหาว่าผม
เดี๋ยวก็หาว่าคุณพูดเอง
พูดไง นี่ นะครับก็
เขาว่าอะไร
มันถอนไม่ได้มันเสียตรงนี้แหละจากคุณกีกี้นี่คุณกีกี้นะครับคุณกีกี้นะครับนี่ใน
ใช่ ใช่
TikTok ของทัวร์มาลงนะครับ
คือจะบอกว่ามันมีประกันหลายๆตัวนะที่แบบว่าต้องแบบอายุเท่านี้อะไรเงี้ยซึ่งบางคนก็ไม่ทำไง
พี่ผม ก็ไม่ทำจริงนะเพราะว่าผมคิดว่า 60มันนานไปอ่ะ
จะ คือคุณอาจจะคิดว่าจะกลัวไม่ถึงหรืออะไรอย่างนี้แต่
กลัวไม่ถึงแล้วมันไม่ได้ใช้ตังค์แล้ว60ก็ไม่รู้ว่าแก่แล้วอ่ะ
เนี่ยถึงบอกไงว่ามันมีหลายสัดส่วนว่าคนไม่เห็นด้วยก็มีไม่สนใจก็มีหรือคนสนใจมากก็มีบางคนเขาก็เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูต่อไปเพราะว่านโยบายก็ยังออกมาแบบฉาบฉวยอยู่จริงๆคือยังไม่ได้ให้ความรู้ของประชาชนเต็มที่นะคะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง